ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะ มา แจกม็อดภาษาไทยของเกมสกายยิมนะ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมสกายยิมมากนะ ซึ่งมัน ก็จะเป็นเกมเก่าแล้วแหละครับคุณผู้ชม ก็อย่างว่านะ คุณผู้ชมที่เคยเล่นเกมสกายยิมก็จะรู้ดีนะครับ ว่า เวลาเราเดินไปเราก็อยากจะรู้ว่า NPC มันพูดว่าอะไร เราจะ บางทีเราก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องผมก็เลยตัดสินใจที่จะแปลด้วยตัวเอง เอาซะเลยผมก็เลยศึกษา การแปลเกมสกายยิมแล้วก็เอามาใช้ ก็คือมีคนอื่นแปลไว้เยอะมากมายแล้วนะครับ แต่ว่า ปัญหาก็คือเวลาที่ผมลงม็อดไปเนี่ย ลงไป ตอนนี้ผมลงไป 270 ม็อดแล้วนะ ปลั๊กอิน 166 แล้ว มันก็เลยนะ ขีดจำกัดของปลั๊กอินของเขาก็คืออยู่ 125 ม็อดนะ ตอนนี้การโหลดมันน่าจะล่าช้าไปนิดนึงนะ เราก็มาพูดถึงม็อดสกายยิม แปลไทยที่ผมจะแจกวันนี้ก็แล้วกันครับ ก็คือตัวที่ผมจะแจกก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น ม็อดไทยสกายยิม 01 นะ ก็ มันมีตัวแรกด้วยนะครับ เป็นตัวแรกที่ผมลองแปลคร่าวๆดูนะ เป็นตัวที่ผมลองฝึกแปลดู ก็ไม่ได้แปลอะไรมากมาย แปลไปแล้วก็ลองรันดูมันก็ค้างเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ได้ผม แปลแล้วก็ลองเล่นมาจน ทุกภารกิจละ จนมา เวล 40 ก็เป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเด้งหลุดนะ ส่วนมากเวลาม็อดของคนอื่นที่ผมเอามาใช้ เขาจะแปลชื่อตัวละครหรือว่าเป็นเวทมนต์ที่เพิ่มมาด้วยนะ มันก็จะทำให้ เกิดอาการเวลาเราลงม็อดตัวอื่นที่ จะดึง เอฟเฟกต์ของเวทมนต์นั้นไปใช้อะครับ มันทำให้เกมเด้งหลุดโดยหาสาเหตุไม่ได้ด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีลงม็อดแปลภาษาของผมด้วยเลยก็แล้วกันครับ อันดับแรกที่คุณต้องมีก็คุณต้องมีMO2 ก็คือ Mod Operation 2 ตัวนี้นั่นเองนะ ก็คือตัว พื้นฐานการลงม็อดต่างๆเนี่ย เพื่อที่เราจะ ไม่ไปยุ่งกับตัวเกมมันนะครับเนี่ย เวลาเราไปยุ่งกับไฟล์เกมหลักของเราเนี่ย มันจะเวลาเราจะมาแก้ไขทีหลังอะ่ะ มันยุ่งยากมากเลยนะ โอเค นี่ครับ อันดับแรกที่เราต้องมีก็คือเราต้องมี Mod Operation 2 นะ เราต้องโหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ คุณผู้ชมก็ เครื่องใครไม่มี Net Framework กับ Microsoft ตัวนี้นะสองอันข้างล่างนี้ก็อย่าลืมโหลดไปด้วยกันแล้วกันนะครับ มันก็สามารถที่จะโหลดได้เลยนะ ผมปิดก่อน มันโหลดเยอะ โหลด 2 ตัวนี้แล้วก็ติดตั้งก่อนที่จะลง Mod Operation 2 นะคุณผู้ชม mod ตัวนี้มันจะเป็นไฟล์มาให้เราแล้วก็เราต้องไปลงด้วยตัวเองนะครับ เขาจะให้ตัวติดตั้งมานะ คุณผู้ชมก็ติดตั้งเหมือนโปรแกรมปกติแหละครับ แล้วก็เลือกไฟล์โฟลเดอร์ที่ติดตั้งไว้ แล้วก็มันจะมีการเลือกค่า Overwrite อยู่นะครับ คุณผู้ชมให้เลือกค่า Overwrite ดีๆนะ เก็บไว้ในพื้นที่นี่ครับ path ก็คือค่า Overwrite ที่เราจะเก็บเนี่ย เราจะเก็บไว้ในพื้นที่ที่คุณผู้ชมแบบว่าพื้นฐานของเขาก็คือเขาจะไปเก็บไว้ในไดรฟ์ C นะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเลือกให้เขาไปเก็บไว้ที่อื่นได้ด้วยนะ เพื่อป้องกันบางคนโปรแกรมไดรฟ์ C เต็มอย่างเงี้ยไดรฟ์ C เต็ม แล้วก็ต้องการที่จะไปเก็บไว้ที่อื่นไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ไดรฟ์ G อะไรของเราก็เลือกไปแต่ละชนิดของเรานั่นเองนะ โอเค มาถึง Mod Operation 2 เมื่อเราลงมาแล้วนะครับ การที่จะใช้ตัว mod แปลภาษาของผมได้ คุณผู้ชมต้องลง SKSE ก่อนนะ เราก็ต้องไปโหลด SKSE นะครับคุณผู้ชม มาที่หน้าเว็บไซต์ของ SKSE นะ คุณผู้ชมก็มาที่หน้านี้ ตัวนี้มันก็คุณผู้ชมต้องไปดูตัวเกมของตัวเองนะ ส่วนมากคนที่ซื้อมาจาก Steam อ่ะ ถ้ามันจะมีอยู่หลายรุ่นมากครับ ก็คือมีรุ่นดั้งเดิมเลยก็คือ Special ธรรมดา หรือเวอร์ชัน1.957 นะครับ เป็นเวอร์ชันที่เสถียรที่สุดนะเท่าที่ผมเคยมีมา แต่ถ้าเกิดใครซื้อมาแล้วเนี่ย ซื้อมาแบบนานแล้วอะไอตัว Steam มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาทำการอัปเกรดให้เรากลายเป็นEA นะ เป็นเวอร์ชัน EA ที่เขาเรียกกันเนี่ย ก็เวอร์ชัน1170 นะแล้วก็อันนี้เป็นเวอร์ชัน Go เป็นเวอร์ชันที่สูงกว่านี้อีกนะ ถ้าเกิดใครซื้อฟังก์ชันพิเศษเข้าไปอีกมันก็จะมีเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นมาอีกนะ แต่ตัวของผมอะใช้เวอร์ชันนี้นะครับ 1170 นะผมก็จะแปลของเวอร์ชันนี้นะ ผมก็จะแปลของเวอร์ชัน1170 นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมไม่มีไฟล์ 1179 ไง ผมก็แปลเวอร์ชันนี้คุณผู้ชมก็กดดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดมา นี่ไง คุณผู้ชมก็จะได้ไฟล์แบบนี้มา โอเค พอคุณผู้ชมได้ไฟล์แบบนี้มาแล้วนะครับ มันจะเป็นไฟล์ SKSE นะคุณผู้ชมก็กดเข้าไปพื้นที่ติดตั้งตัวเกมนะครับ ตัวเกมของเราเนี่ยพื้นที่ติดตั้งตัวเกมที่จะมีตัว Launcher อยู่ตัวนี้นะก็ให้คุณผู้ชมจับลาก 4 ไฟล์นะครับ 4 ไฟล์ 4 ไฟล์นะ เอามาแล้วก็เอาวางใส่ได้เลยนะ เท่านี้ ก็เป็นอันว่า ลง SKSE เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ต่อไปเราก็มาทำการเพิ่ม SKSE เข้ามาที่ Mod Operation 2 ของเรานั่นเองนะ ก็ให้ติ๊กที่ตรงนี้แล้วกด Edit แล้วก็เลือกนะ เลือกตัวนี้นะ แล้วก็เลือกฟอนต์ แล้วก็ เลือกไปพื้นที่ตัวนี้มันก็จะมี SKSE Loader ตรงนี้ให้เรา แล้วก็กด เปิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมาที่หน้านี้นะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ มันก็จะมาหน้านี้ ลงเท่านี้ก็สามารถที่จะ ลง mod ของผมได้แล้วนะ Mod ของผมวิธีลง mod ของผมก็ง่ายๆเลย ดาวน์โหลด mod ของผมมาก่อน พอดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วก็ นำ mod ของผมที่มีอยู่เนี่ยเอามาวางใส่ แบบนี้ วางใส่แบบนี้นะ มันต้องขึ้นดาวน์โหลดก่อนนะคุณผู้ชม ติ๊กไปที่หน้าดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็จับตัวนี้มาวางใส่ได้เลยนะ พอวางใส่ไปแล้วก็ double click เพื่อที่จะใช้งาน ก็เป็นอันแล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ เราจะไปดูกันว่าผมแปลอะไรไปบ้างนะ ส่วนนี้ นี่ครับผมก็จะทำการแปลหน้า interface ให้นิดๆหน่อยๆนะ ให้เป็นภาษาไทยเหมือนกับว่าการ ฟอนต์ตัวหนังสือมันจะบักๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าความยาวของบรรทัดมันไม่เพียงพอนะ ผมต้องไปเอา น่าจะถ้าเกิดผมลบคอควายการันออกน่าจะเพียงพอนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ แล้วก็มีหน้าโหลดนะครับที่ผมแปลให้ส่วนหนึ่งเพราะว่าหน้าโหลดมันจะไม่ส่งผลกับเอฟเฟกต์หรืออะไรนะ เท่าที่ผมสันนิษฐานดูแล้ว อุ๊ย อ่ะแล้วก็ แปลส่วนของคำพูดผู้คนนะ นี่ไงลองมาคุยดู
Got some good pieces out here if you're looking to buy.
นี่ครับ
More inside.
เขาก็จะพูดให้เราแล้วก็แปล interface ส่วนนี้นิดๆหน่อยๆ ก็คือเกือบทั้งหมด แหละครับ
Need to protect yourself or deal some damage?
แล้วก็แปลเอฟเฟกต์นะครับ แปลเอฟเฟกต์ของชุดเกราะ ไอแปลเอฟเฟกต์ชุดเกราะเนี่ยเป็นอะไรที่ ละเอียดอ่อนมากนะครับ ถ้าเราไปใส่เครื่องหมายการแปลผิดเนี่ย มันก็จะทำให้ เกมเด้งหลุดออกโดยหาสาเหตุไม่ได้ด้วยนะ อันนี้ผมก็ใช้เวลานั่งแปลอยู่นานเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะ แปลผ่าน Google นะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษของผมเลเวล1นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของตัวนี้ แล้วก็ มี
Don't forget to check inside the shop if you need anything.
โอเค แล้วก็มีแปล quest นะครับ ผมจะไม่แปล quest ส่วนหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะ เพื่อที่บาง quest มันจะดึงหน้านี้ไปนะครับ มันจะดึงภาษาตรงนี้ไปอ่ะ แล้วพอเราไปหาเนี่ย มันจะหาไม่เจอ แล้วมันก็จะทำให้เกม bug ได้ด้วยนะ นี่ แต่ว่าเนื้อหาข้างในตรงนี้ผมแปลให้นะ แปลให้ โอเค แล้วก็แปลเวทมนต์นะครับ เวทมนต์ต่างๆ เนี่ยครับ ผมก็จะแปลให้ แต่ว่า ชื่อเวทมนต์ส่วนที่เป็นนำหน้าตรงนี้ผมจะไม่แปลนะครับ เพราะว่า บาง mod นะครับ เขาจะใช้ชื่อเดียวกัน เนี่ยเขาจะใช้ชื่อ อันนี้ Soul Trap ใช่ไหม mod อื่นเขาก็จะมี Soul Trap เหมือนกัน ถ้าเราไปแปลแล้วอ่ะ มันก็จะ ทำให้เกม
Got some good pieces out here if you're looking to buy.
bug นะครับเพราะว่ามัน หา Soul Trap ไม่เจอ
More inside.
เพราะว่ามันเป็นภาษาไทย มันอ่านภาษาไทยไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าผมแปลรายละเอียดให้นะ
I don't claim to be the best blacksmith in Whiterun.
แต่ว่าอันนี้มันมาจาก mod อื่นที่
Eorlund Greymane's got that one.
ผมไม่รู้ว่ามันมาจาก mod อะไรนะ ผมก็ เลยไม่ได้แปลไง
Man's steel is legendary.
แต่ว่าตัวเกมหลักอ่ะผม
All I ask is a fair chance.
แปล น่าจะแปลหมดแล้วนะครับ เนี่ย ว่า อะไรเรียกอะไรมาแบบนี้นะครับ
Have you met my father?
โอเค
He's a steward up at Dragon's
เดี๋ยวเราไปดูคำพูดของ ชาวบ้านก่อนนะ ครับ
Those green apples you sold me the other day were delicious.
อ่ะคนนี้ นี่นะ ครับ
Well met, traveler.
They?
What brings you to Whiterun?
I always set some aside for myself when the traders bring them up.
นี่ผมก็ได้แปลหมดแล้วนะ
I'm sure you could charge double for them and still sell them
นี่ไง ก็ คุณ
May your
in a week.
ผู้ชมคนไหนอยากจะให้
sword be sharp,
Right.
ผมแปล mod อะไรสามารถที่จะ
and your tongue sharper.
Next time I get a shipment.
ฝากลิงก์ไว้ได้นะ ฝากลิงก์ไว้ได้ ถ้าผมว่างผมก็จะแปลให้นะ เพราะว่าผมก็อยากจะมี mod ที่มี quest อื่นเล่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นมาไกลเกือบจะตันแล้วมันจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับ มีแต่ ภารกิจจิปาถะแล้วนะ ถ้าเกิดใครที่มี mod ใหญ่ๆน่าสนใจ แล้วอยากจะรู้เนื้อเรื่องของเขา สามารถที่จะฝากลิงก์ไว้ได้
Did you raise your prices, Karlach?
พอผมว่างผมก็จะแปลให้นะครับคุณผู้ชม
I had,
ก็มาฝากผลงานของผมไว้เท่านี้แหละครับ
double when the traders sell.
อย่า ลืม
Let me guess.
กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
They're saying trouble with the store.
บายครับผม